ก็ฝาก เอฟ ซี ด้วยนะคะ <chuckles> นอนหลับอยู่ค่ะ <chuckles> อืม เออ แต่ตื่นมาเราก็ต้องรู้ว่าเราตื่นมาเราต้องทำอะไรไง เออ เพราะเราทำประจำทุกวันทุกเช้าอยู่แล้วนะคะ เออ นะ อ่า ตื่นมาเนี่ย อ่า เราต้องรู้ว่า เออ เราจุดนี้นะ เราต้องมารดน้ำ อืม คือต้องรดน้ำ ไม่รดน้ำก็ รดน้ำเสร็จก็ต้องไปตระเวนเก็บเงินเก็บทองก่อน เออ ถ้ามีเงินมีทองก็ต้องเก็บ อย่างวันเนี้ย เดี๋ยวพอรดน้ำต้นไม้เสร็จก็ไปตระเวนเก็บเงินเก็บทองแล้ว เพราะว่าเราเห็นแล้วตามจุดต่างๆที่ว่าเราจะเก็บ นะ เราจะรู้เลย นะ จะไปทำให้มันเสร็จเรียบร้อยนะ แล้วก็ ทำความสะอาดปัดกวาดให้เรียบร้อยนะคะจ้ะ การองค์ปู่มีการพัฒนาไปอีกเยอะนะ เออ ทำอะไรบ้าง เออ แล้วก็แต่ละคนทำจุดไหน ทำยังไงอะไรเงี้ย เอฟ ซี ก็จะได้เห็น อย่าลืมนะคะ สั่งเสื้อนะ ท่านใดยังไม่มีเสื้อองค์ปู่ปาริจิตนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้นะ นะ ตอนนี้รู้สึกว่าป้าจะผลิตเสื้อแขนยาวมาแล้วนะ ท่านใดที่อยากได้เสื้อแขนยาวนะคะ เออ นะ เวลาเราไปไหนเขา เมื่อวาน เมื่อวานมี เอฟ ซี มาใส่เสื้อแขนยาว นะ ใส่เสื้อแขนยาว ไม่ใช่เสื้อองค์ปู่นะ เสื้อแบบ ธรรมดานี่แหละ เป็นเสื้อสีแดง นะคะ เออ เพราะบางคนกลัวแดดเนาะ กลัวผิวดำอ่ะ กลัวแขนดำอย่างเงี้ย อย่างเอสแอนก็ต้องใส่นะ เวลาทำงานเนี่ย นะ เอสแอนก็อยากได้เหมือนกันนะ เออ แต่รอให้ผลิตมาก่อน <chuckles> คุณยายรัตน์สวัสดีค่ะ เด็กนักเรียน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย คุยไปเลยจะฟังพี่หัวหยอง <chuckles> จ้า เนี่ย ต้นไม้น้อยๆเนี่ย ลืมชื่อแล้วว่าชื่ออะไร คุณ สวัสดีค่ะ มาด้วย เอฟ ซี ต้นไม้
ลุงสวัสดีครับ
เอ้าโอ้โห
ครับแย่มาดี
มาได้ไงเนี่ย
มางานพี่อุ้มเขาไง
ฮะ ฮะ
งานงานพี่อุ้ม
มางานใคร
งานพี่อุ้ม
โอ้โห มาได้ไงนี่อย่าบอกนะขับรถมาจากภูเก็ตน่ะ
ได้ครับ มางานทำบุญพี่อุ้มครับว่าแม่แม่
อ๋อมาได้หลายวันแล้วบอก
มาเมื่อวานครับ
อ๋อแล้วจะกลับแล้ว
เดี๋ยวจะกลับวันนี้น่าจะกลับนี้ครับมาหาลุงด้วยครับลุงสวัสดีครับ
อ๋อกลับพรุ่งนี้ โอ้ย
นี่
ครับ นั่นแหละอยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเก็บอันนี้ก่อน
ครับ
เออเอานุ่นอ่ะ
อ้าวเดียวเดียว
สัมภาษณ์นะเดี๋ยวย่ามาแล้วนะ
ฮะ
เออย่าจะมาสัมภาษณ์แล้วนะยืนตรงนี้แหละ
ยากยาก
ยืนตรงนี้แหละอย่าหันไปทางอื่น
เอา เอา เอาไปไหน
เดี๋ยวคอยไปเอานั้นขึ้นก่อนเห็นไหม
เปิดเปิดรับรับ รับปากว่าจะมานี่
ลากออกมาแล้วก็เอาเลยนะ
ลุง อ่ายาวเดียวเดียว
จ้าเห็น
วันนี้เสื้อสวยครับขอบคุณ เอฟซี
อ๋อได้แล้วเนาะ
นะครับครับได้แล้วยา
อ๋อ
ครับ เสื้อสวยย่านี่น่ารักนะฮะ
เดี๋ยวเอารถมาก่อนแอนเอารถมาอันนั้นสักก่อนเสื้อสวยเนาะ
เสื้อสวยครับก็ขอบคุณแม่ทองเลื่อนครับกับแม่ละไมครับที่อ่าซื้อเสื้อให้หมอหนุ่มนะครับผมครับครับ
แล้วก็ อ๋อจ้ามาเราเมื่อวานนี้บอก
ก็ มา
เอาตอนไหนนี่
มางานพี่อุ้มครับทำบุญพี่อุ้มเขาครับ
อ๋อทำบุญบอก
อ่าก็ต้องมาหาลุงพลด้วย <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวหาย่าหาพี่แอนหาพี่เสืออะไรครับหาพี่นวัดและลุงลุงพลและป้าแตนด้วยครับเมื่อกี้ว่าป้าแตนอยู่ด้านหน้านู่น
อ๋อ อ๋อ บอก
<laughs> ครับก็เลยมาลุง
เห็นรถเข้ามาเมื่อกี้
ก็ว่ามาเจอลุงพลหรือเปล่าเนาะวันนั้นแกอยู่ไหนเอ้ยมาพอดีเจอพอดีเลย
จ้าเดี๋ยวไปค่อยยกช่วยยกอันนั้นช่วยแอนก่อน
<laughs> ก็มาเลยครับ อ๋อครับเดี๋ยวผมไปช่วยก่อนนะครับ
จ้าจ้า
หาลุงเดี๋ยวคุยกับลุงด้วย
จ้า
เพราะว่าอีกสองวันผมก็ต้องกลับนู่นเงี้ยโอเคครับ
จะกลับไปแล้วบอก แม่ stop แล้ว เอาก็จะต้องไปถึงว่ามายกอันนี้ขึ้นแล้วค่อยไป
บอ เออไปมามายกก่อน
เดี๋ยวช่วยเบียร์ยกก่อนเดี๋ยว
เออ ไม่ต้องยกสองคน
อ่าเดี๋ยวช่วย
ไม่ แค่ไม่ต้องดึงมาก็ได้เพราะมันยังไม่ได้ยก
อืม
ไป
อ่า ก็เดี๋ยวจะกลับไปภูเก็ตดีครับ <laughs> มาเลย มาหาลุงก่อนหาลุงก่อน
โอ้ช่องใหญ่มาแล้วเนี่ย
เดี๋ยวว่า เดี๋ยวหาไม่มาหาลุงเลย <laughs> เลยนี่ใช่ไหม
เออ อ๋อมางานพี่อุ้มแล้วก็จะกลับ
ครับพี่แอน หาพี่อุ้มครับผมเราช่วยงานอ่าแม่เพียงก่อนครับ
แล้วก็อยู่หนึ่งวัน
หนึ่งวันครับพักผ่อนก่อนเพราะยังไม่ได้ไม่นอนเลยพี่แอนขับมาตั้งหนึ่งพันสี่ร้อย
แล้วก็กลับอ๋อจ้ะจ้ะ โอ้ได้เสื้อใหม่เลยเนาะ
เรื่องไหนโพเนฟซี
เสื้อองค์ปู่สวยเลย
ครับ
ขอทำขอทำบุญอุ้มเนาะ
ครับ
อืม
เห็นป้ายายเทียนว่าอยู่แก
เออเออเอา
เห็นเอาน้องนางรำมาเขาเรียกอะไรนะไอ้หมอลำเหรอหมอลำ
หมอลำซิ่งบอก
เออ <laughs> จ้ะ
เวทีใหญ่อะไร
โอ
ครับ
้
เอ
หมอลำซิ่ง
้ย
ตอนเที่ยงมีมั้งเขามีดนตรีตอนเที่ยงมีมั้ง
ตกใจเลยเห็นมอเตอร์ไซค์มาเอ้าใช่เลย
ยังไงก็ต้องมาหาลุงแน่นอน
คุยคุยไปคุยไม่คุยคุยคุยไปเราก็ยก
อ่า ก็ดีใจวันนี้เจอย่าชี้เจอพี่แอนนะครับก็
มันเกิดไม่ไหวคนเดียว หนึ่งสองสาม
ไอ้คน อ้าวหันกล้องได้ไหมเนี่ยหันกล้องไปหาพี่แอนได้ไหม
อย่าไม่ต้องหันมานี่มันไม่ควรหันมาหรอก
ไอ้คนนั้นเอาเงินเก็บเงินเก็บทองนะพี่แอนกับย่าชี้ขยันเนาะนะ
ใช่ มันไม่ควรหันมา อืม
หมอหนุ่มจะช่วยยกพี่แอนบอกไม่ต้องมาเดี๋ยวพี่แอนจัดการเองกับย่าชี้นะก็เขาเรียกเก็บเงินเก็บทองใช่ไหมพี่แอน
มีไหมมีถุงมีไหม
<laughs> เก็บเงินเก็บทองนะครับ
เดี๋ยวต้องหาถุงมาคุยไปคุยไปเรื่อยๆไป
ดีใจดีใจมาก ครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี อ่าครับทุกทุกท่านนะครับที่เสื้อครับที่อ่าทั้งย่าชี้แล้วก็ เอฟ ซี ลุงพล เอฟ ซี พี่แอน เอฟ ซี ย่าชี้และอีกหลายๆท่านยูทูบที่นี่นะครับที่ให้เสื้อหมอหนุ่มเลยครับนี่
เห็นว่าอยู่เมื่อวานนี้เห็น
เสื้อสวยครับ
เอฟซีถามหาว่าหมอหนุ่มถึง
ไม่ไม่ ย่าไอ้
ครับ
หรือยัง
ย่าเนี่ย มาลากมาไว้แถวๆนี้ก็ได้ไม่ต้องเอามา
เนี่ย ก็
เออ
ไม่รู้จะพูดอะไรตื้นตันใจวันนี้มาหาลุงกับป้าเมื่อกี้
เพราะว่า พอจะรดน้ำเสร็จ โอ้ยเขาก็ไม่ได้กินน้ำเลย
ขับมา จากบ้านแม่เพียรแล้วก็ อ่าเจอป้าแตนอยู่ด้านหน้านะแล้วก็อีกสองคนใครเอ่อ พี่พี่ปุ๊นะแม่น้องหมิวใช่ไหมอยู่ด้านหน้าใช่ไหมครับ อ่าเจอกันเขาบอกให้อ้อมมาด้านหลังเลยมาปุ๊บก็เจอลุง
มีที่ตักไหมย่า
ลุงพล <laughs> แล้วก็เจอพี่แอนย่าชีเลยครับเนี่ยครับ ก็ดีใจดีใจอีกครั้งครับที่ที่ได้มานี่อีกครั้งนะครับเพราะว่าอ่าหมอหนุ่มต้องไปภูเก็ตไป นู่นไปนี่ไปนั่นไอ้กับทะเบียนรถต้องเปลี่ยนจากกรุงเทพเป็นภูเก็ตอีกและเดี๋ยวผมกลับไปต่อทะเบียนรถบทมีนายี่สิบแปดมีนานี้ครับก็ต้องไปต่อทะเบียนเขาเรียกอะไรป้ายวงกลมเนี่ย <laughs> ก็ มามาถึงนี่โอ้โหแบบ
น้องเอ็ม
หนึ่งพัน
ต่อ
สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกิโลครับหวยออกเจ็ดเจ็ดนะ <laughs> หวยเจ็ดเจ็ดไปด้วย
โอ้โห
ข้างบนนะ อ่า ก็ขอบคุณมากดีใจก็ เจอพี่แอนอีกครั้งหนึ่ง <laughs> แล้วก็ยานี่นะครับ
มาย่ามาย่ามาเร็วๆย่ามา
มันไม่ได้
ครับ
สำหรับคลิปนี้มาย่า
กล้องไหลตะลันตะลัน
ครับ
ตั้งแล้ว นานๆกว่าจะได้เจอช่องนี้
ครับ
เอฟซี
เสื้อนี่แบบว่า
เออช่องใหญ่มา
ไม่ได้มาไกลด้วยมาจากภูเก็ตอีก
ผม ครับ ใช่
ไม่ใช่
ขับมอเตอร์ไซค์มาปึ้ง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 
มาด้วยใจจริง
มาด้วยใจ
เนี่ย พี่แอน
ดีนะยังมีโอกาสได้แวะมาที่วังปู่มาไหว้ไหว้ปู่ไหว้ลุงกับป้าแล้วก็ค่อยกลับ
นะ ครับ พี่แอนรู้ไหมว่าเสื้ออย่างเงี้ยผมเดินไปไหนอ่ะมีคนชมเขาบอกซื้อที่ไหนมาบอกบ้านลุงพลป้าแตนใช่
ทำไม บอกเลยบอกเลยไม่ใช่บอกเลย
ครับ
บอกเบอร์โทรเขา
ครับนั่นเลยครับ
รู้ไหมเบอร์โทรบริษัทเบอร์โทรอะไร
อ่ะรู้แล้วครับเดี๋ยวบอกว่า
ศูนย์เก้าสอง
ใช่
เจ็ดเก้าสี่เจ็ดห้าสองหก
ครับ อ่าติดต่อที่แอดมินได้เลยครับใช่ไหม
เออใช่เอดมินรอรับอยู่
ๆอ่า
ฝรั่งถามหาเยอะมากเลยผม
โอ
เหรอ
เขาบอกโอ้ยู
้
วิลลี่กุ้ย
เขากำลังเขากำลังผลิตเสื้อยาวขึ้นมาใหม่
เออเด้อ
ใช่
แล้ว
ใช่
อืมอ่ะโอเค
มีเสื้อแขน
โอ
สำหรับคลิปนี้
ยาวแขนสั้น
เคครับครับครับผม
สวัสดีค่ะ
อ่าเนี่ยสวยแต่หน้าหลังเนี่ยเป็นไง
จ้า อืม
เดี๋ยว
กินข้าวหรือยัง
เดี๋ยว